ก็สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงในเรื่องของมาตรฐาน GMP นะครับหรือ Good Manufacturing นะครับ Practice นะครับ ความหมายนะครับก็หมายถึง หลักเกณฑ์วิธีการที่ดีในการผลิตอาหารนะครับ เป็นเกณฑ์หรือข้อกำหนดขั้นพื้นฐานนะครับที่จำเป็นในการผลิตเพื่อควบคุมให้ผู้ผลิตเนี่ยปฏิบัติตามนะครับและก็ทำให้ผลิตอาหารได้อย่างปลอดภัยนะครับเน้นการป้องกันและขจัดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นที่จะทำให้อาหารเป็นพิษหรือเป็นอันตรายได้นะครับหรือเกิดความไม่ปลอดภัยแก่ผู้บริโภค นะครับ หลักการ GMP จะครอบคลุมตั้งแต่สถานที่ตั้งของ สถานประกอบการนะครับรวมถึงโครงสร้าง อาคารและกระบวนการผลิตที่ดี มีความปลอดภัยนะครับและมีคุณภาพได้มาตรฐานทุกขั้นตอนนับตั้งแต่ เริ่มต้นการวางแผนการผลิตระบบควบคุมตั้งแต่วัตถุดิบ ระหว่างการผลิตผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปการจัดเก็บ การควบคุมคุณภาพและการขนส่งนะครับจนถึงผู้บริโภค มีระบบบันทึกข้อมูลตรวจสอบและติดตามผลคุณภาพผลิตภัณฑ์รวมถึงระบบการจัดการที่ดีในเรื่องสุขอนามัย ทั้งนี้เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้ายมีคุณภาพและความปลอดภัยเป็นที่มั่นใจเมื่อถึงมือผู้บริโภคนะครับ และ GMP นี้ยังเป็นระบบ ประกันคุณภาพพื้นฐานก่อนที่จะพัฒนาไปสู่ประกันคุณภาพอื่นอย่างเช่น HACCP หรือ ISO ด้วยนะครับ ประเภทของ GMP ก็คือ 1 ประเภทสุขลักษณะทั่วไปนะครับซึ่งเป็นหลักเกณฑ์ที่นำมาใช้ในการปฏิบัติสำหรับอาหารทุกประเภท 2 GMP เฉพาะผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นข้อกำหนดที่เพิ่มเติมจาก GMP ทั่วไปเพื่อมุ่งเน้นในเรื่องความเสี่ยงและความปลอดภัยของแต่ละผลิตภัณฑ์อาหารเฉพาะมากยิ่งขึ้นนะครับ หลักการพัฒนาแบบค่อยเป็นค่อยไปสำหรับ GMP นะครับกฎหมายนะครับระบบ GMP อาหารเข้ามาในประเทศไทยเป็นที่รู้จักกันในปี 2529 นะครับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาได้นำระบบ GMP มาใช้ในการพัฒนาสถานที่ผลิตอาหารของประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะครับในลักษณะของการส่งเสริมยกระดับให้แก่อุตสาหกรรมอาหารนะครับ ยกระดับให้แก่ผู้ประกอบการแบบสมัครใจนะครับ โดยได้ดำเนินการในตามขั้นตอนลำดับ ซึ่งการดำเนินการทั้งหมดเนี่ยเพื่อประเมินและกระตุ้นผู้ประกอบการให้มีความสนใจที่จะพัฒนาสถานที่ผลิต เป็นระยะ ระยะนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากปี 2535 เป็นต้นมาสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาโดยกองควบคุมอาหารได้มีมาตรการ ให้การ รับรองระบบ GMP แก่ผู้ประกอบการในลักษณะแบบสมัครใจนะครับ แนวทางและขั้นตอนสู่ GMP กฎหมายนะครับ GMP ที่นำมาเป็นมาตรฐานการบังคับใช้ในกฎหมายนั้นได้นำแนวทางข้อกำหนดเป็นไปตามของ Codex นะครับหรือตามมาตรฐานสากลของโครงการมาตรฐานอาหารนะครับ FDA นะครับหรือ WHO นะครับซึ่งเป็นที่ยอมรับของสากลแต่มีการปรับในรายละเอียดบางประเด็นหรือเป็นการปรับให้ง่ายขึ้นนะครับเพื่อให้เหมาะสมกับศักยภาพผู้ผลิตอาหารภายในประเทศนะครับ และก็สามารถที่จะปฏิบัติได้จริง นะครับ นะครับ สำหรับ GMP เฉพาะผลิตภัณฑ์นะครับ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาได้กำหนดให้น้ำบริโภคเป็นผลิตภัณฑ์แรกที่ผู้ประกอบการจะต้องปฏิบัติตาม GMP เฉพาะเนื่องจากการผลิตมีกระบวนการที่ไม่ซับซ้อนและลงทุนไม่มากจากการตรวจสอบจำนวนผู้ประกอบการที่ได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับส่วนใหญ่ผู้ประกอบการรายย่อยมีการผลิตโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคทำให้ปัญหาเกิดการปนเปื้อนจุลินทรีย์ในผลิตภัณฑ์ซึ่งทำให้ผลิตภัณฑ์ไม่ปลอดภัยต่อผู้บริโภคจึงจำเป็นต้องมีมาตรการและหา วิธีการแก้ไขและป้องกันในเรื่องนี้อย่างจริงจังมากขึ้น ทั้งนี้ให้เน้นในเรื่องของการควบคุมสถานที่และกระบวนการผลิตโดยใช้หลัก GMP เฉพาะผลิตภัณฑ์เข้ามาเป็นหลักเกณฑ์บังคับตามกฎหมายนะครับ GMP ที่เป็นกฎหมาย2ฉบับคือประกาศกระทรวงสาธารณสุขนะครับและฉบับ แรกก็คือ193นะฉบับที่2ก็ ฉบับที่239นะครับเมื่อพ.ศ. 2544 เรื่องวิธีการผลิตและเครื่องมือเครื่องใช้ในการผลิตและการเก็บรักษาอาหาร นะครับซึ่งไอ้กฎนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะส่งให้ นักเรียนนะครับทางไลน์นะครับนักเรียนเอาไปอ่านและศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มีประกาศของกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่220นะครับ ในปีพ.ศ. 2544 ในเรื่องของน้ำบริโภคในภาชนะบรรจุที่ปิด นะครับ มีผลบังคับใช้สำหรับผู้ผลิตอาหารรายใหม่ตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคม 2544 นะครับส่วนรายเก่ามีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคม 2546 นะครับ การกำหนด GMP ตามกฎหมายนี้ก็เพื่อให้ได้มาตรฐานเทียบเท่ากับหลักการของสากลมากขึ้นนะครับ โดยข้อกำหนด GMP สุขลักษณะทั่วไปมีอยู่ 6 ข้อกำหนดดังนี้นะครับก็สถานที่ตั้งและอาคารผลิตเครื่องมือเครื่องจักรและอุปกรณ์ในการผลิตการควบคุมกระบวนการผลิต สุขาภิบาลนะครับการบำรุงรักษาและทำความสะอาดแล้วก็บุคลากรและสุขลักษณะนะครับซึ่งข้อกำหนดนี้เดี๋ยวจะส่งให้นะครับในรายกลุ่มนะ ครับ ในแต่ละข้อกำหนดนะครับมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อให้ผู้ผลิตมีมาตรการป้องกันการปนเปื้อนอันตรายทั้งทางด้านจุลินทรีย์เคมีและกายภาพลงสู่ผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งอาจมาจากสิ่งแวดล้อมตัวอาคารเครื่องจักรอุปกรณ์ที่ใช้และการดำเนินงานในแต่ละขั้นตอน การผลิต รวมถึงการจัดการในด้านสุขอนามัยทั้งในส่วนของความสะอาดและบำรุงรักษารวมถึงผู้ปฏิบัติงานด้วยนะครับ อ่ะโอเคก็จบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนี่เดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมให้นะจะส่งในไลน์นะครับ โอเคครับ